วันที่สิบสองเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็ยังเรียนเรื่องของเจตสิกนะคะ แต่จะเข้าในเนื้อหา ของสัมปโยคะในและสังคหใน สัมปโยคะในหมายถึง การที่ มีจิตเป็นประธานแล้วหาเจตสิกเกิดร่วม ส่วนสัมปโยคะ มีสองชื่อนะคะ สัมปโยคะในคือ เจตสิกเป็นประธาน แล้วไปเกิดร่วมกับจิตไหนได้บ้างอย่างนี้นะ จิตมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงเจตสิกมีทั้งหมดห้าสิบสองดวง จิตทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงนั้น ว่าโดยสภาวะลักษณะของเขามีอย่างเดียวคือรู้อารมณ์นะคะ ส่วนเจตสิกมีทั้งหมดห้าสิบสองอย่าง ในห้าสิบสองอย่างนี้มีสภาวะต่างกันทุกอย่างในห้าสิบสองเลยนะคะ ทุกอย่างห้าสิบสองจะต้องมีสภาวะต่างกันอย่างเช่นว่า ผัสสะมีสภาวะกระทบกับอารมณ์ผัสสะนะคะกระทบกับอารมณ์ สัญญาจำอารมณ์เวทนาเสวยอารมณ์อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นในในส่วนของเจตสิกทั้งหมดสภาวะของเขาจะมีความต่างกันทั้งหมดเลยห้าสิบสองชนิดนะคะ ทีนี้ในส่วนของทั้งจิตและเจตสิกนี้ ท่านกล่าวไว้ว่าจะต้องเกิดพร้อมกันดับพร้อมกันมีอารมณ์ก็คือรู้อารมณ์อย่างเดียวกัน มีที่อาศัยเกิดในที่เดียวกัน จะใครจะเกิดก่อนเกิดหลังนั้นไม่ได้นี่คือหลักการของจิตกับเจตสิกซึ่งเป็นนามธรรม เกิดพร้อมกันดับพร้อมกันสภาพธรรมเหล่านี้เป็นสังขตธรรม สังขตธรรมก็คือธรรมที่ถูกปรุงแต่งด้วยปัจจัยนะคะสังขตะสอไม่หันงองูขอไข่ต่อเต่าสังขตธรรม ก็คือสภาพของจิตเจตสิกนี้จะต้องมี ปัจจัยปรุงแต่งจึงจะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นเองไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆไม่ได้นะคะเขาจะต้องมีเหตุปัจจัยปรุงแต่งเขาซึ่งสภาพสภาพเหล่านี้ชื่อว่าสังขตะ สังขตะ ก็คือถูกปรุงแต่ง ทีนี้ ในส่วนของจิตนั้นนะปกติมีสภาวะเดียวก็คือรู้อารมณ์รับอารมณ์อยู่เสมอใช่ไหมคะแต่เขามีมากมายเหลือเกินนะชื่อว่าพิสดารขึ้นเพราะว่า มีเจตสิกซึ่งเป็นนามธรรมเหมือนกันนี้เข้าไปประกอบทำให้จิตเหล่านี้เกิดพิสดารขึ้นมานะคะ จิตจึงไม่ได้มีแค่หนึ่งพอเจตสิกเข้าไปประกอบแล้วจิตเขาจึงมีความพิสดารทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวง อันนี้ว่าโดยทั้งอสังขาริกสสังขาริก ว่าโดยเวทนาใช่ไหมคะเป็นโสมนัสก็ดีเป็นโทมนัสเป็นอุเบกขา อย่างนี้นะคะว่าโดยสุขโดยทุกข์อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นสภาพของจิตจะมีความพิสดารขึ้นก็เพราะมีสภาพของเจตสิกเข้าไปประกอบหรือเข้าไปเกิดร่วมนั่นเองนะคะอันนี้ให้เราเข้าใจหลักๆอย่างนี้ก่อน ทีนี้ในส่วนของ สัมปโยคะในคือในที่เรากำลังจะเรียนนี้นะคะนัยยะนะคะนอมิหันยอในเนี่ยนะ นัยยะที่เรากำลังกำลังจะเรียนกันนี้เกี่ยวกับเรื่องของเจตสิกซึ่งเจตสิกเนี่ยจะต้องเป็นประธาน คือกล่าวถึงเจตสิกเป็นตัวนำก่อน แล้วบอกว่าเจตสิกนี้นะมีจิต มีจิตที่เจตสิกดวงเนี้ยเข้าไปเกิดร่วมได้เท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นโลภะมูลจิตดวงที่หนึ่ง มีเจตสิกเข้าประกอบสิบเก้าดวง เจตสิกแค่ เจตสิกแค่สิบเก้าดวงนี้มีอะไรบ้าง หนึ่งในนั้นเนี่ยมีโลภะเจตสิกอยู่ด้วย ถ้า ถ้าเราพูดถึง ตัวเจตสิกปั๊บว่าโลภะ โลภะเจตสิกนี่อยู่ในกลุ่มของโลจตุกะ เออขออภัยอะโลติกะจำได้ไหมฮะโลติกะเจตสิกสาม มีโลภะ มีทิฏฐิ และก็มีมานะบนกระดานยังมีอยู่นะคะ มีโลภะมีทิฏฐิมีมานะ อันนี้เรียกว่าโลติกะสาม ใช่ไหมคะ ทีนี้ ถ้าพูดถึงว่าโลภะเจตสิกดวงนี้เนี่ยนะคะดวงเดียวนะอันนี้คือเจตสิกหนึ่งดวง เจตสิกดวงนี้มีสภาวะคือใคร่ในอารมณ์ก็คือทะยานอยากอยากได้ ตัวนี้นะ สภาวะหนึ่งเดียวนี้แหละพอ มาประกอบกับจิตนะคะเขาจะอยู่ในจิตได้ทั้งหมด รวมแล้วได้แปดดวงเพราะฉะนั้นจิตทั้งหมดนี้ จะต้องมีโลภะเจตสิกหนึ่งนั้นอยู่ในนี้หมดเลย เพราะว่าในขณะที่ความโลภเกิดขึ้นมามีความดีใจเกิดขึ้นก็ได้ ในความโลภเกิดขึ้นมามีความเฉยๆเกิดขึ้นมาก็ได้ เพราะฉะนั้นความโลภเนี่ยจะมีแค่สองเวทนา นะคะ ความโลภอยากได้เนี่ยอยากได้อยากได้แล้วลิงโลดใจมีความสุขใจ ถ้ามีความสุขใจขึ้นมา เวทนาก็เป็นโสมนัส นะนี่คือโลภะถ้าความอยากได้เกิดขึ้นมาแล้วจิตใจมันมันก็เรียกว่ากระตือรือร้นมีความดีใจขึ้นมานะ ส่วนถ้ามีความอยากได้เหมือนกันแต่ในขณะนั้นเนี่ยจะไม่มีความรู้สึกสุขหรือว่าทุกข์ จะมีความรู้สึกเฉยๆแต่ว่าอยากได้เหมือนกันจะไม่แสดงอาการ เหมือนกับคนที่ ดีใจอย่างมากๆอย่างเงี้ยนะคะแต่อยากได้ไหมอยากได้เหมือนกันคนสองคนอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ในการอยากได้นี้ท่านก็เอาออกมาอีกว่าความอยากได้บางทีเนี่ยชวนตัวเองแล้วอยากได้อยากได้แล้วชวนตัวเอง อยากได้แล้วไม่ต้องให้คนอื่นชวน สภาวะของความอยากจึงพิสดารขึ้นไป เข้าใจใช่ไหมคะความอยากพิสดารขึ้นไปเพราะว่าตัวเองเนี่ยบางทีก็มีความดีใจบางทีก็มีความเฉยเฉย บางทีก็ชวนตัวเองบางทีก็ไม่ต้องชวนตัวเองอันนี้คือสภาวะอยากได้อย่างเดียวนะคะตอนนี้พูดถึงอยากได้อย่างเดียว